พี่น้องครับมื้อนี้ผมมีโอกาสมาหาพี่ไพ่ครับ คนไอ้ไส้อยู่ห้องสามนี่แหละ เราอยู่หมู่ที่เจ็ดมั้งหมู่ที่เจ็ดเหรอพี่ไพ่
แปดครับ
หมู่แปดอยู่หมู่แปดห้องสามห้องหลวงนี่ครับพี่น้อง ผมจักกันมาจะหลายปีแล้วน้ำหมดท่านถ่วมก่อนปีห้าสี่ผมครับแต่ปีสี่ศูนย์ผมจักกันมาเล่นนกมาจกน้ำกัน ต้องมานั่งทามันเอาสมุนไพรว่าไงนะครับ กับกระบาวแดง <laughs> มิตรภาพสัตว์ปีกครับ นกเขาใหญ่ กู้ไก่ดังมวลมีหมูมีพวก มานั่งสนทนากันครับใกล้จะเป็นสวกันแล้ว สวสูงวัยนะครับเลยมานั่งเบิ่งนกอาจารย์ตอนี่นะอาจารย์ต่อช่างต่อนกดีนี่ครับ หลายตัวได้ยังไงพี่น้อง นี่ครับตัวบอกง่ายนกโคราชมาแล้ววะ นกโคแต่โคราชตัวนี้ ตัวนี้นกดังครับแต่ว่าลูกพานครับ ลูกพานเสียงดี หาดังดัง กันมวล พี่พี่กับพี่ครับพี่น้อง จานต่อ
ไอ้เหี้ยเราก็เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
หนึ่งสอง
ในโทรศัพท์โทรมาบอก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่นี่สิบตัวครับเก้าดีสิบดีแล้วว่าแล้วไว้ เขาเป็นสร้างเฮ็ด สร้างความรถครับพี่น้องผมเขียวก้อนเดิมมาแวะหาเมื่อคืนเพิ่นทักมา ขอเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กก็เลยมาหามันถึงตัวรถแหละครับ แต่ได้ก็ได้เว้ากันแล้วก็มาฮอดหมองฮอดบอลเลย ผมสิมาต่อตัวสามกุกอยู่ในนี่ครับการต่อแล้วว่าในนี่มีสามกุก ก็เลยสิไปเบิ่งกันว่ามันสมานบ่ คลิปนี้ฝากถึงอาจารย์เชษฐ์เด้อเชษฐ์สายไหมครับที่เล่นอยู่ครับอาจารย์วินะมาแล้วมากกว่าแดงๆนี่ซีเมนต์นะครับ นี่ละเจ้าของเป็นฝากว่าด้วยนะว่า ป้ายแดงแรงฤทธิ์วิจิตความมืดแต่ว่ารถดำๆครับ นี่แหละอ่านเพิ่น นี่ครับอันนี้นี่มาเพิ่นปูแดงการจ้าง โมโต้ครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นี่บ่อาจารย์ต่อเนี่ยฮะเป็นผู้จักสี่บ่
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอออ่าเนี่ยเห็นว่าล่ะมิตรภาพพอกันครั้งแรกนะครับอาจารย์ต่อ
เออ
เลี้ยงอยู่จักตัวนก
แล้วมีมิชิปเนี่ยที่สองไอ้ลูกนี่หันสองสองตัวครับ
ยังได้อ่านสองตัวอื
เนี่ยพอ
ม ส่วนมากเล่นนกทางไหนครับ
โอ้
ฮะ
นกผลงามเลยวะ
น้ำบ่
แล้วต่อเขาบอกเห็นนกเขาต่อแกชี้ว่าเป็นนกอย่างนู้นนกอย่างนี้รู้เลยว่าระดับอาจารย์เลย
เชื่องดีครับ
นกกันนี่เป็นเลียวตัน เลียวตันคาลุ่ม
ไม่นี่วะครับ
ครับแล้วก็คู่อ่าง
เสียงไงเนี่ยวะ แล้วมันต้องคุณซาหรอครับ
ก็ก็ก็บ่ใหญ่ดอกอ่าบ่คุณซาญี่ปุ่น
อ๋อ
เฮ้ยบ่แม่นนี่คุณซาเอ้ยนี่คุณซาอันพูดอันพูดโตโตโตเลียวตันนี่คุณซาเนี่ยว่าหันได้ว่าตัวนึงหรอกคุณซาเนี่ย
อ๋อเพราะว่า อ๋อ
อ่าคุณซาเออ
พอมือต้มมือเศร้ากับเสียงดีแล้ว
เออ อันนี้ตัวเลี้ยวตันคู่อ่างนี่นก เอ่อได้น้ำอาจารย์เดช
หายาก
รู้มากเลย
ที ทีหยิบเลยวะ
ครับตัวนี้ตัวนี้คักเลยที่สุดของนกแหละ
เออ
เรียวตันคู่วาง คาลม
เออ
ออดอ้อนดีกันนี่
แนะนำนะต่อเขาไม่เจอตัวจริง
เออ
เออ
สักที
ป่าตัวจริงแล้ว
คนชอบนกเฮ้ยมัน
เออ
เออ
เออพี่ไพ่แล้วก็มาคือกันแต่บ่เคยต่อครับพี่ไพ่
เออเราเราเรียกอยู่
ฮะ
เราก็เรียกทรายเลย
เออเลี้ยงพ่อได้เว้าน้ำผมเว้าอยู่บ่ขึ้นว่า
เออ
พี่ไพ่ต้องเลี้ยงนกจะได้คุยกับนกกับ
ก็ผมเอานกเขาไปเลี้ยงไว้ทั้งนั้นเลยอ่ะเขาให้ไปผมก็เลี้ยงเลี้ยงไว้
เออ
โอ้โห
เนี่ยอาจารย์บอกเขาเลยเอานกอะไรมาให้ผมอีกแล้วเนี่ย มีอะไรนะเฟืองเฟือง
อ่าเลี้ยวเฟื่องครับอยู่นี่ว่าผมเอามาฝากอ่าพี่ไพ่ครับอยู่เฟื่องหนึ่งตัวแล้วก็สามกุกเป็นนกไม้สามกุกแต่เลี้ยวเฟื่องเขาเป็นนกต้อแล้วล่ะ
เพื่อน
เฟือง
มันทายขนอยู่
บ่
ครับ
โอ้ดูเครื่องเลย
เลี้ยวเฟื่องยังดีอยู่เด้
ยังดีเลยครับ
เออว่าให้อายเราจะบ่ได้รอดนนะได้ทำได้
เออโอ้
อืม
สามปุ๊บเลย
มาฝากกันสามกุกอาจารย์เต้ยมันต่อได้ก็เลยเต้ยมันนี่มาเขาจะไปเลี้ยงกันดอกผมก็เลยเอาเงินใส่มือแกลอยหนึ่ง
เออ
ไปต่อน้ำกันน่ะเอามาแล้วบัดนี้ใส่กรงร่วมไปมันไล่ตีโมผมเลยแยกขึ้นมา
อืม
แยกขึ้นมาก็เลยเอามาไอ้พี่ไพ่เบิ่งว่ามันจะเป็นจังได
ครับ
เอออันบ่แม่นสามกุกเนี่ยก็เลี้ยงไปเด้อเพราะว่าผมบ่ได้ฟังเอง
เขาต่อเขาว่าเขาเจอที่ไหนเขายังต่อไม่ได้เลย
ผมบ่ได้ฟังเองนะ
นี่นี่เราว่าให้อาจารย์เขามาคุยคุยกันดูครับ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งสามกุกเนี่ยอาจารย์ตอนแล้วสิพาไปเนี่ย
อ่าไปวะ
ไปไปส่งข้าวเดียวได้นะครับ
อ่า อ่าแล้วยังไง
นกปลาเสียงดีครับ กำลังสิลงกันพี่น้อง แพ้เรียบร้อยพี่น้อง มันหมานครับเรียบร้อยครับได้การเลย เรียบร้อยแล้วครับ เอาแล้วมาด้วยขวัญเอ้ย ได้แล้ว ดีครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บาดนี้เป็นบทเรียนผมแล้วโตเมื่อวานเร็วตานที่หลุดมือ วันนี้ผมเฝ้าจับเลยครับนี่ คู่มวนพร้อมนี่ เข้ามาแป๊บเดียวโดดเลยพะเนียด พะเนียดอ่า ของพ่อกองครับ ไม่ตีนนกแล้วก็ เป็นเทนกวาดล้านครับพี่น้อง หมายนี่คือสามกุกนะครับมาวนหลายเทื่อแล้วบ่เข่ามาในเข่าแป๊บเดียวนะครับ หลังจากผมพ่อน้ำกันนะครับอ่าพี่โมดนะ จานปลาโมด โทรจากตลาดไทยสิว่าจะเข้ามาหา ผมว่าเดี๋ยวเจ้านกลงกำลังสิว่าสิเอาลงแล้วครับบินเข้ามาเลยครับนี่ คลิปนี้ฝากหาอาจารย์เดชน้ำเด้อครับอาจารย์เดชอาทิตย์มงคลจัดให้แล้วครับผมว่าแน่ใจว่าสามกุกบ่เพราะว่าตอนเข่าเนี่ยมันไม่โยนครับดอกกันคู่เลยครับ นี่ครับ ได้แล้วครับดีใจเด้พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องเขียวคอนเดิมมาทักทายพี่น้องอยู่หมู่บ้านตะวันทองครับคลองสาม ใกล้ๆครับวัดกลางคลองสามนี่ครับพอดีพี่ไพ่เพิ่นแนะนำมาว่าอยู่นี่ พี่นกสามกุกพี่ไพ่ครับอาจารย์ต่อเนาะต่อคนอำนาจเจริญครับเพิ่นแนะนำมาเพิ่นสี่มาเพราะว่านกเพิ่นบ่เข้า มื้อนี้ก็สิมา รีวิวพะเนียดครับ นี่ครับพี่น้องผม นกเกียรติพะเนียดผมแซมแบบนี้นะครับเด้อ นี่ครับผมแซมแบบนี้นกเกียรติพะเนียดครับนี่ ให้พี่น้องเมืองกันว่าเฮ็ดจังใดมันคือจังเข้ายากเข้าซ่าเลย นี่ครับวิธีการแซมพะเนียดล่ะก็ค้อน ผมไม้พัน ใบไม้พันเลยครับนี่เห็นกวาดล้านนะครับ มันเหลือครับเรียบร้อยนี่ แบบนี้ครับ สามกุ๊ก ตัวไม้แล้วครับ เสียงกันได้เศร้าพุ่นนี่เทนกวาดลานพะเนียดครับ รีวิวให้หน่อยนี่ แซมแบบนี้ครับพี่น้องบางๆแบบนี้ บ่เหลือครับนี่ พางดีปะ ค้อนจับยากๆมีค้อนเดียวโดดๆเพโดดสามเดือนครับเพเลย ดีใจครับพี่น้อง เขียวค้อนเดิมมาทักทายพี่น้องสั่งความสุขให้กับเจ้าของสั่งความสุขให้กับผู้ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเด้อ มานี่สำเร็จเรียบร้อยครับนึกว่าจะบ่ได้แล้วตอนแรกใจถอดแล้วเหนียวครับเหนียวแน่ คุณซาเข่ามาเศร้าบ่เหยียบครับแล่นออกมาเนี่ยเยอะโดดหน้าโดดหลังโดดหน้าโดดหลังเสียงไงครับ โอเคครับวันนี้จบแต้มนี้ผมพอใจแล้ววันนี้สอง สองแต้มครับคุณซาได้แต้มหนึ่งเสียงกลาง กุกเดียวแล้วก็อาทิตย์มงคลครับริวตันคาลม ริวตันคาลมกูอ่าง นี่ครับผลงานของอาจารย์เดชฝากให้ผมครับนกตัวนี้ สื่องวดได้ตัวหนึ่งแล้วครับราคาเพิ่นก็ได้ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับผม